สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ
เรื่องร้ายเรื่องดีในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด หลวงพ่อวราเตือนสติระวังภัยธรรมชาติ โรคอุบัติใหม่ ในรายการไทยรัฐทอล์กสนทนาธรรมกับหลวงพ่อวรา ปุญญวโรพระอาจารย์ชื่อดัง ตำนานพญาครุฑสุดยิ่งใหญ่ วัดโพธิ์ทองบางมด กรุงเทพมหานคร โดยพิธีกรได้ถามว่าในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ภาพรวมประเทศไทย ต้องระวังอย่างมีสติบ้าง พายุยังไม่หมด ยูเครนรัสเซียยังไม่จบ อิสราเอลกับฮามาสก็ยังไม่จบ คนตายเป็นว่าเล่น สงครามมาจากรัสเซีย ประเทศในแถบเอเชีย อย่างเกาหลีเหนือก็ ยิงขู่ไปอย่างนั้นแหละ แต่ไม่รบกันหรอก ที่บอกจีนจะมาบุกก็ไม่เป็นไร เพราะประเทศเรามีพระพุทธศาสนาคุ้มครอง ส่วนรัฐบาลชุดนี้ก็สามารถแก้ไขได้ทีละเปราะ เมื่อนายกเศรษฐาตอนนี้เป็นยุคแรกต่อไปเป็นยุคสองและต่อไป มีคนที่สามมีอีกนะ เมื่อก่อนเรามีแปดพรรค จะมีเพิ่มเป็นสิบสองพรรค มีการเปลี่ยนแปลงจากฝ่ายรัฐบาลจะกลายเป็นฝ่ายค้าน และต่อไปก็ต้องทะเลาะกันเอง อยู่ครบเทอมสี่ปีไหม น่าจะมีการสับเปลี่ยนกันอีก และโรคอุบัติใหม่ขึ้น มีโรคเพิ่มขึ้น เป็นโรคใหม่ระวังพวกยุงให้มากที่สุด ระวังไข้หวัดแต่ละสายพันธุ์มันเพิ่มขึ้น รัฐบาลต้องดูแล ต้องมีการสาธารณสุขต้องดี สายพันธุ์ใหม่ของโควิดก็มาแล้ว ต่อไปในอนาคตเราจะกลับมาใส่แมสกันอีกรอบหนึ่ง แต่การเสียชีวิตจากโรคจะไม่เท่าครั้งนั้น แต่โควิดเชื้อยังไม่หมด ยังมีคนเป็นอยู่ และไข้หวัดใหญ่มีหลายตัว คนที่จะเสียชีวิตส่วนมาก เชื้อจะลงปอด และติดเชื้อขึ้นสมอง ในกระแสเลือด จะป้องกันกันไม่ไหว คนเราต้องป้องกันและรักตัวเอง หากเป็นอะไร ควรไปปรึกษาแพทย์ มันเป็นโรคที่มาจากห้องทดลอง หรือเป็นโรคที่มาจากธรรมชาติ โรคจริงๆ เกิดจากมนุษย์ที่ยิงขีปนาวุธไปบนท้องฟ้า บรรยากาศข้างบน สภาพเมฆลมฝนฟ้าข้างบน มันทำให้เปลี่ยน ขนาดยิงลงไปในน้ำ น้ำยังเป็นพิษได้เลย เพราะสมัยก่อนเราแทบจะไม่มี ถามต่อว่าภัยพิบัติ พายุธรรมชาติจะรุนแรง และเมื่อไหร่ยาเสพติดจะหมดไป ประเทศไทยส่วนมากจะเกิดโรคภัยไข้เจ็บ แต่เอาอยู่เราอย่าอยู่ในความประมาท และตัวสุรา บุหรี่ของมึนเมา ทำให้ภูมิต้านทานของมนุษย์เราแย่ลง ทำลายธาตุขันธ์ของตัวเอง เป็นเหตุก่อโรคมะเร็งและไข้หวัดต่างๆ ที่สำคัญที่สุด ตั้งแต่วันนี้และอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้า ยาเสพติดจะทะลักมาหมด เข้ามาทางเมืองไทยเยอะที่สุด ใช้เมืองไทยเป็นเมืองผ่าน อยากให้เจ้าหน้าที่กวดขัน ปีหน้ายาเสพติดล้นประเทศน่ากลัวและสงครามยังไม่จบ ทางตะวันออกยังรบกันอยู่ ทางสหรัฐอเมริกามีการเลือกตั้ง มีประธานาธิบดีคนใหม่ โดนัลด์ทรัมป์จะกลับมาอีก ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลง ปีแห่งการปฏิวัติเศรษฐกิจ รัฐบาลยังเหนียว ฝ่ายค้านสายแข็ง คำทำนายของ ฟองสนาน จมรจันทร์ แม่หมอสมัครเล่น เผยดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์ ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด บ้านเมืองอยู่ในโหมดปฏิวัติเศรษฐกิจ เรื่องร้ายยังกวนเมืองให้ระส่ำ โดยภาพดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์และดาว ทักษาจรสำคัญ ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด พฤหัสบดีจรห้า เดินในราศีเมษตั้งแต่ต้นปี ย้ายเข้าราศีพฤษภตั้งแต่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ถึงสิ้นปี พระราหูจรแปด เดินในราศีมีนตั้งแต่ต้นปี ถึงเริ่มเป็นกาลกินีจร ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด พระเสาร์จร เจ็ด เดินในราศีกุมตั้งแต่ต้นปีถึงสิ้นปี มีเดินผิดปกติ พระมฤตยูจรศูนย์เดินในราศีพฤษภ มีเดินผิดปกติ ตั้งแต่ต้นปีถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เมืองยังตกภูมิราหูถึงพฤหัสบดีห้า เป็นกาลกินีจร ถึงพระจันทร์สองเป็นสีจร ระหว่างวันเกิดเมืองที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ถึงสิ้นปีเมืองอายุเต็ม สองร้อยสี่สิบสอง ย่าง สองร้อยสี่สิบสาม ปี ทักษาจรตกภูมิศุกร์ หก ถึงพระอังคารสามเป็นสีจร ถึงพระราหูแปด เป็นกาลกินีจร คำทำนายว่าตลอดปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ปรากฏการณ์สำคัญที่จะเกิดในเมืองรัตนโกสินทร์ทั้งปีดังนี้ เรื่องร้ายที่ต้องจับตาตลอดปีมีโอกาส เจ็บหมู่ ตายหมู่ เสียหาย วิบัติฉับพลัน เศร้าเสียใจในวงกว้าง จะเกิดเป็นระลอกระลอกทั้งจากอุบัติเหตุร้ายแรง อาวุธปืน ระเบิด เลือด ไฟพิษ ควันพิษ เกิดได้ทั้งบนดิน ในน้ำ ลมอากาศ ไฟ ตัวอย่างคือการสังหารหมู่ สามสิบแปด ศพ ที่อำเภอนากลาง หนองบัวลำพู เมื่อ หก ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ซึ่งรอบใหม่จะเกิดขึ้นเป็นระลอกระลอกปลายปี เกิดเหตุกราดยิงที่สยามพารากอน สถานการณ์จะซาไป ก่อนจะเริ่มรอบใหม่ปีต่อไป ข้ามมาปีใหม่ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นอสตราดามุสเมืองไทยเปิดเผยคำทำนายในปีนี้เป็นปีแห่งไฟสงคราม โหรโสรัจจาหรือนอสตราดามุสเมืองไทย เปิดเผยคำทำนาย เป็นปีแห่งไฟสงคราม ก่อการจราจล ก่อการร้าย เกิดการสูญเสียบ้านเมืองลุกเป็นไฟ อันเป็นอิทธิพลจากพระราหู สถิตอยู่ราศีมีน ภพวินาศและดาวพฤหัสบดี ย้ายจากราศีเมษไปเข้าราศีพฤษภ เข้าทับดาวมฤตยู ในวันที่ สามสิบ เมษายน ดาวอังคารย้ายเข้าราศีเมษในวันอาทิตย์ที่ สอง มิถุนายน และดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีตุลในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน และดาวเกตย้ายเข้าราศีตุลในวันที่ สี่ ธันวาคม เมื่ออ่านคำทำนายดวงเมืองไทยในปีนี้ เป็นปีแห่งการก่อการร้ายหนักที่สุด เป็นประวัติศาสตร์ชาติของไทย ก่อให้เกิดความสูญเลือดเนื้อถึงขั้นสูญเสียชีวิต เรียกว่าไฟเผาผลาญทุกหนแห่ง เกิดความวุ่นวายทางการเมือง ภายในรัฐบาล เกิดการแตกแยกทางความคิด ประเทศประสบภัยพิบัติ จับตาสถานการณ์ ภัยแล้ง ขาดแคลนน้ำ เป็นวิกฤตการณ์ที่ไม่เคยประสบมาก่อนในรอบหนึ่งร้อยปี ให้เฝ้าระวังการปลุกระดมม็อบต่างๆ รังแต่จะทำให้บ้านเมืองลุกเป็นไฟ อิทธิพลจากราหูเป็นวินาศกับลักษณ์ ทำนายว่าความดื้อรั้น เอาแต่ฝ่ายตน โดยไม่ได้ผ่อนปรนใดๆ จะส่งผลให้บ้านเมืองระส่ำ อันเป็นเหตุให้ผู้ถืออาวุธต้องเข้ามาแก้ไขสถานการณ์ จนบานปลาย เป็นเรื่องใหญ่ ระวังน้ำพึ่งหยดเดียว ก่อเกิดความเลวร้าย อย่างใหญ่หลวงได้